ขอบคุณค่ะ หลายๆเวทีนะคะหนูก็จะฝากเพลงนะคะไปถึงพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็น เพลงอะไรนะคะน้ำตาโนรานะคะแค่อยากให้รู้ว่ารักนะคะวันแต่ว่าวันนี้นะคะหนูขอฝากเพลงนะคะให้พ่อแม่ภาคทางภาคอีสานนะคะผ่านทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะคะเพิ่งแกะใหม่ๆเลยค่ะ คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เปลืองหัวใจ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นางห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาว่าสานก่อนหัวใจละลายปิดตำนานหักเขาข้างเดียวเดี๋ยวซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาของเจ็บเจ็บแทบปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษอดีตใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบอ ว่าจือบอหัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัวพร้อมกันได้ไหมคะ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน ดังอีกได้ไหมคะ ปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือสักครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่ะ
ภาคกลางก็ดีอีสานก็ได้
อ๋อพอได้นะคะพอได้นิดหน่อยนะ
นะครับผม พอได้เนาะนะครับ
มั่วเล็กๆน้อยๆค่ะพอไหลๆไปนะคะดำน้ำ
<laughs> ไม่มั่ว แม่แม่จับไม่ได้หรอก
อ่า
<laughs> วันนี้
แจกเสื้อใช่ไหมคะ
มีรางวัล
ใช่ค่ะวันนี้เรามีรางวัลเหมือนเดิมนะคะทุกๆงานเลย
เหมือนเดิม ครับผม อ่า
อ่าวันนี้ขอแจกเสื้อนะคะ
กี่สิบตัวนะ
โอ้โห
<laughs>
ตัวเดียวพอค่ะ
อ่าตัวโอ้โหนี่ชิงดำกันเลยนะคืนนี้นะ
ใครไม่ได้ก็ซื้อเอาค่ะ
อ่าเหมือนเดิมนะครับผมเอาตังค์มาแลกกัน
เหมือนเดิมนะคะ
นะครับ มายังฮะเสื้อมายังฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยววิ่งไปซื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม
ขออนุญาตวิ่งไปสักนิดหนึ่งนะคะ
อ่า เอาเล่นก่อนเลยเดี๋ยวเสื้อมาทีหลัง
อ๋อเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวร้องเพลงก่อน
อ่าวันนี้มีเกมอะไรฮะ
วันนี้มีเกมอ่า
หนึ่งเดียวเลยเด็ดๆเอาเกมแบบเด็ดๆเลย
เกมอะไรคะ
วันนี้ตัวเดียวใช่ไหม
อ่ะ อ๋อหมายถึงแจกเสื้อใช่ไหมคะ
เออบางทีเราก็คนเมืองกาญนะจริงๆอ่ะเราสำเนียงเราน่าจะรู้เรื่องกันนะ
เรายังไม่ค่อยรู้ใจค่ะ
<laughs> อ่ะ อ่า โอ้วันนี้สีฟ้า
อ่า
นะครับผม
ค่ะ
อ่า
อ๋อนี่ไงคะมาแล้วมาแล้วนะคะสีฟ้าเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว เอ็กซ์ แอลนะครับผมใครใส่ S M L ไม่ได้นะครับต้องให้
อด นะคะ
เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะฮะ
อ่าเล่นทำคำถามคำถามดีกว่าค่ะพี่ปิง
อ่ามีเกมอ่ะมา คำถามอะไรฮะ
พี่ปิงต้องช่วยหนูดูนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยเยอะมากๆเลยว่าพี่ปิงต้องช่วยหนูดู
โอ้โหงานที่แล้วก็เกลียดไปทั้งงานทีนึงแล้ว
ว่าใคร
รักกูคนเดียว
ว่าใคร ยกมือคนแรกนะคะ
โอ้โห
พร้อมไหมคะแม่แม่
ผมเราห่วงด้านข้างอย่างเดียวเลย
พร้อมพร้อมไหมคะ
เออ ด้านหน้ามันก็เท่าไหร่ด้านข้างเนี่ย เวลานั้นเดี๋ยวลงไม่ได้
ค่ะ
เขาปิดบันไดไว้หมดแล้ว อ่ะ
คำถามถามว่า
ว่าอะไรฮะ
หนู ต้นข้าวนะคะ
อ่า
เรียนอยู่ชั้นมอะไร มอะไรจ๊ะ
ใจเย็นครับ
ยังยังไม่ทันถามนะคะ ยังถามไม่จบคำถามนะหนึ่งอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะคะ
หนึ่ง มีทับไหม
มห้า
ถ้ามหนึ่งมันจะง่ายไปมีทับไหม
อ่ามีค่ะมีมีทับนะคะ
เออเราจะรู้ถึงขนาดนั้นกันไหมอะ
เดี๋ยวเขารู้ว่าหนูเรียนไม่เก่งนะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอก
อยู่อยู่ห้องท้ายๆเลย
เอาทับด้วยใช่ไหมลองดู
เอ้าเขาจะรู้กันไหมมันจะยากไปไหมลองลองดูก็ได้นะคะ
เดี๋ยวลองดูลองดูเอาทับด้วย อ่า
ยากเขาบอกไม่เอายากไป
เบิร์ด เฮ้คนอื่นอาจจะรู้ก็ได้
<laughs>
<laughs> ลองดูก่อนเผื่อเอาเอาทับด้วยแล้วกัน
เอาทับด้วยลองดูค่ะ
เอามือจับหู
เอามือจับหูนะคะ
อ่า
เอามือจับหู
อย่าดึงหูเพื่อนแน่เอาแหละ
หนู อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับอะไรคะ
ยังไม่ได้นับเลย
อยู่ อ๋อใช่ค่ะอย่าลืมนับเลย
ใช่นี่จะเอาคำตอบซะแล้ว
พี่ปิงนับนะคะพี่ปิงนับ
อ่ะ
โอ้ยวันเกิดง่ายนะคะวันเกิดง่าย
อืมมันเกิดง่าย ไม่เอาสิอย่าเอาสิ่งที่เรารู้มาให้เราถามสิ
ถ้าวันเกิดถ้าวันเกิดนะคะพี่ปิงก็ตอบได้
ใช่
ลองตอบดูค่ะ
หนึ่งสามฮะ
เฮ้ยหนึ่งสาม
หนึ่งสามเดือนหน้าเตรียมตัวเลย
หนึ่งสามข้างหน้านะคะอ้าวอ้าวพี่ปิงนับนับค่ะ
ใช่ อ้าวหนึ่ง
มัวมัวสุ่มๆกันนี่แหละค่ะ
อย่าเพิ่งยกนะครับผมอย่าโกงกันนะฮะสองสอง
สองนะสอง
เล่นเหมือนไม่รีบนะพวกเราเนาะ
<laughs> ลุ้นกันโห
สาม อีหลีติ
ข้างหลังหนูจะไม่บอกใครนะคะว่าหนูอยู่ทับสิบเก้า
โอ้โห
พี่ปิงนับใหม่
เอา หนึ่งสองสาม
เฮ้ยคนนู้นค่ะคุณลุงคุณพ่อเสื้อขาวๆที่ใส่แว่นลุกแล้วลุกแล้ว
ขาวไหนอะ แม่พ่อที่ไหนล่ะ
อ้าวอ้าวคุณแม่เหรอคะ
เออแม่
โอ้คุณแม่ผมสั้นๆเท่ๆหนูก็นึกว่าคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะขออนุญาตนะคะคุณแม่หนูจะไม่บอกใครนะคะว่าหนูอยู่ทับอะไรนะพี่ปิงสิบเก้าหนูอยู่ทับอะไรคะแม่
<laughs> อ่า
เก้าค่ะ
ถูกไหมคะ
มออะไรฮะ
เขาบอกว่าไม่ถูกมอะไรนะคะ
มหนึ่งค่ะ
ทับ
ทับสิบเก้าค่ะ
ถูกต้องนะคะเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยจ้า
โอ้โหต้องเสียใจแทนแม่ด้วยเผอิญแม่มีใส่แล้ว
ทำไมอะคะ อ้าวแม่มีใส่แล้ว
ขอบคุณคุณแม่มากครับผม
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอ
ขอให้คุณแม่เรียนเก่งๆนะจ๊ะ
ฮะ
บางทีอาจจะเรียนกศนอยู่ก็ได้
อะไรนะคะ อ๋อ
เออ
ค่ะเป็นไปได้นะคะ <laughs> พี่ปิงนะ อ่าเดี๋ยวฟังเพลงเร็วๆสักหนึ่งบทเพลงค่ะ พี่ปิงคะเดี๋ยวหนูเล่าให้พี่ปิงฟังนะคะ
ว่ามาเลย
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าดวงตาดวงใจนะคะพ่อแม่แม่
เออ
แล้วมีพี่ๆศิลปินเนี่ยที่เขาเป็นศิลปินระดับประเทศเลยนะคะ
อ่า
หนูรู้สึกขอบคุณมาก หนูรู้สึกดีใจมากที่เขาเอาอ่าเสียงเพลงของหนูอะค่ะที่เพลงนี้ที่หนูร้องไปเล่นในสื่อ
นี่
ติ๊กต็อกเต็มเลยนะคะ
ครับ
มีมีมีใครบ้างรู้ไหมคะพี่ปิง
รู้ไหมฮะ